วันนี้ครับ อันเป็นงานตัดสินนะครับ อันของโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยครับ
ครับวันนี้
ครับมื้อนี้ก็
เขาจะเอาให้มาให้ไผครับมื้อนี้
ให้ ซุ้มสมทุยครับ
ให้สมถุยนะครับใส่ของปลาเสียมนี่อีหยังครับผม
ครับ
นี่นะครับ
คาราบาวครับเซ็นเซอร์กัน
ครับบักคุ้ยบักคุ้ยครับผม
นี่ครับ
นี่ครับนี่ครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับผม
วันนี้ครับนี่ครับแล้วก็ทีมงาน
เขา ทำพิธีหยังกันครับอยู่โดม
ครับทำพิธีกรรมอยู่ครับอยู่พุ่นครับ
นะครับอันนี้ก็ซุ้มครูมาสมัครเรียนหยังครับ
ครูมาจากโรงเรียนนะครับผม
นะครับ
กันนานกี่เท่าก็มูลแล้วครับเข้ามานี่
ครับ
จบไป5 ปีคุณครูยังจำผมได้อยู่
นะครับจารึกไปโรงเรียนครับ
จะลึกไปโรงเรียนว่าเขาเคยชักว่าวอยู่กลางน้ำ
นี่ครับทีมงานครับ
ทีมงานสมถุยทั้งหลายแหละครับ
มียูโรครับหัวหลิน
ครับ
ครับ มันครับแล้วก็ต่อครับ เอา มือไป หยังเอามือไป
โอเคครับไปเจอกันตอนเขาเจ้าแล้วครับ
หยัง ครับก็ย่างเห็นก่อนด้วยครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเหงาครับเขาอยากพาทำพิธีก่อน
ช่วงนี้ไปช่วงเรา อยากเขาทำพิธี
ผู้สาวก็หลายเพราะผู้สาว
มักบ่นี่ มักบ่ผู้สาว
มักอยู่ครับ
มัก
นี่ผู้เดียวครับ
สาวจินนี่ผู้เดียว เจ็ดตัวเมียโอ้ยสาวจินนี่อยู่มาได้
ม.3
ครับ โอ้ ให้ดูผมก็จ่อได้ดีจ้ะ
คิมินาโตะ
ไหนวะ
ไหนจะบ่เนี่ย
เอาไปนอนน้ำห้อง
ลาดแล้วเอาไปนอนห้อง
ไปนอน
เราที่นี่
สาวจินนี่ สู้เลี้ยวขวาสู้ผู้สาวหลายโพด่
มีครูคือเขาพี เขา
สู้เลี้ยวขวา
บ่มีแล้วไปเลยไปเลยไอ้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
จะอายทำไม ถ่าย YouTube แท้ๆ
เขินให้กูเขินนี่มั้ยเหรอ
เออเอาว่าอันใส่คนละขางไหม
บ่ มันหยิบคือหยิบไปอยู่สี่
นี่ครับโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยครับผม
ได้กระโดดพึ่งเลย
รถนี่ได้เขาอาจจะว่าเขาจะเฮ็ด YouTube แล้วเขาจะเก็บเงินซื้อเนาะ
เอากูสูงมือเนี่ย
ยูโรกับเตี้ยซ้ำบัดนี้ ซ้ำอะไรกูนี่
เอาไปอยู่ในห้องหน้าตาไป
ภาษาครับภาษาเฮ้ยภาษาภาษาบ่ติดโควิดอีกกูนะ
ใส่แมสอยู่เด้ล่างเดียวพวก
ว่านี่อาบตัวไปได้นอนเจียวเนาะไปขอไปห้องหน้าตา งาน
ไปครับสิพากันไปใส่ตัวนี้ครับ
หาผู้สาวครับ
หาผู้สาว
ไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆเมื่อยเมื่อยกับเศร้า
ว่าเท่าครับ
เฮ้ยหูบ่เข้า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 
บ่เบิ่งที่ไหน
โอ้นี่บ่ ห้องหน้าตาเฮานะ
เพื่อเขาบ่ไหว
มีแต่พันหน้าตาเฮานะ
ครับ
ฮะบ่เข้าบ่เข้าบอกซื่อๆบ่ได้บอกให้เข้าไปออกมา นี่ครับห้องกลมครับนักศึกษาวิชาทหาร นั่นครับพระเจ้ากำลังรับเกียรติบัตรครับ ใบจบ นี่คนมารอครับผม อันนี้มอต้นอันพุ่นมอปลายครับนี่ห้องประชุม โอ้บ่เห็นบ่เห็น จังหวะนี้ครับผู้สาวห้องทายครับ อือหือ นะเฟิร์นเนาะ
นอนอีกแล้วโคตรแม่ง
มันอื้อหือเลยเนาะว่างั้นนะ มันอื้อหือเลยเนาะ
ที่หนึ่งอ่ะ
เอาจินนี่ใส่ยูโร เอาจินนี่ใส่เอาจินนี่ยูโรห้องกันนะยูโร
โอ้ย
จินนี่เว้ย จินนี่อยู่ใส่ จินนี่อยู่ใส่รอมาแล้ว
กินนี่เลยก็ผมเคยอยู่ในป่าเลย
นี่ครับรับเด็กกิตติบัตรครับผม รับอีหยังก็ เอิ้นใบอีหยังบ่ฮู้ใบจบใบจบ
ปริญญาบ่
ใบประกาศนียบัตร
ไปกองชินีบัตร ปริญญาสิ
ถ้ามีคนออกมาฝาก
ปริญญาเหี้ย อันนี้ครับ
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ได้ทางโฮม
ของผม
โฮมเนี่ยวันนี้ย่างตากแดดผู้เด็กพาย่างตากแดด
ครับ
วันนี้สั่งมาเห็นบ่เนี่ย
อะไรครับ
อันเนี้ยมองยัง
งานครับผมจะสั่งครับเด็กเดือนต้นเดือนนะครับ
ได้ประมาณงบเท่าไหร่
ประมาณฮะ
งบกันสั่ง
20,000
4 ล้าน 2
4 ล้าน 2นะครับผม
20,000 ล้าน
มึงบอกมันเหลืออะไร4 ล้าน 2กูเลยเป็นพูด ที่โดนของงบ
นี่ค่ะ
แต่กับคนนี้มีเนี่ยแล้วเจ้าผมซื้อมาให้
ผมซื้อมาให้เนาะเป็นเงินที่เฟิร์สออกเองเนาะ คือห่อนแม่เนาะวะ เอาคนขึ้นหน่อยเถอะ
ไม่อยากดี ครับอะไร
เป็นยัง
ก็
งานเลยว่ะ
บ่มีนักกันสั่นไหมย่างสั่นขึ้นมา
คอยไม่ต้องมองเลย
นี่ ไอ้แบมเพี้ยนตัวนี่
เดี๋ยวไปทักทาย
มึงกูทั้ง
เอ๊ะนี่แบบ
นั่นอยู่
ทั้งสาม
ไอ้จากเขาบอก
จ้ามวย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับนี่ครับสวย
ก็สวยแต่แบมมันเนี่ย สวยสวยเพี้ยนสวย
สุดสวยเชียวเลย
นะ
นั่นจริงๆว่าครูสุดสวยเลย
นะ
สุดสวย โอ้ยเป็นเสี่ยวเลยเก๋
ไปนั่งเล่นน้ำมูประเดี๋ยวมือ
นี่ครับแต่เวลาเลิกน้ำเลิกดีแล้ว
เรื่องงามยามดี
โย่
มาแล้ว
ออกซ้ายออกซ้ายพุทธออกซ้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้จานต่อแต่ว่า ไปใส่ได้ยัง
โจน้ำมูพร้อมหมดจอนะ
วันนี้มีหยังอยู่เนี่ย วันนี้มีหยังเดี๋ยวมาหาสิไปใส่มาหาผู้สาวบ่
บอมาหาพวกเจ้า
นี่ครับผมนายต่อครับจบครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิติดล้อหรือติดศูนย์อันนี้ผมก็บ่รู้
แจ็คนั่นดีเกียกนะ
เออไป
ไอ้ตัวไปให้ ปะซิม
เหี้ยแม่งกาแฟกู
กำลังตามหา
ตามหารักแท้ครับ
กับปลากุ้งหัวลิน
โอ้ยปลาเสียม
ไอ้ปลาเสียม
ทำหาน้ำหนึ่งน้ำเหนียวครับ ปลาเสียมหัวลินนะครับ
เป็นยังไงคือหัวลินนะครับ
คนกะลายอยู่ด้วยล่ะ
จับ จับ
เฮ้ยถ่ากูเนี่ยถ่ากูเนี่ยถ่ากูเนี่ยกูย่างแห้งไม่ได้ถ่ากูเนี่ย แต่น้ำหนึ่งน้ำเหนียวอยู่ทางเดียว
ที่ช่วงทางคนละไอ้
พี่โซนนั่งบน
นั่นเด็ก
คนเยอะครับคนเยอะครับคนเยอะ
เย้
เอา
เอาหนึ่งเสื้อกระเป๋าน้ำมัน
มาเสียมเอากล้องกันนะ พี่เสียม พี่เสียม เฮ็ดหน้าตาที่กูเห็นเนาะกูจะเสื้อมาจังเลยนะ
ผมชอบให้อันนี้ผมชอบให้ มา
สุดท้ายได้ถือกล้องแล้วบ่เนี่ย ถือกล้องให้ยูโร
พูดแม่บอกว่าถือมาเปรี้ยวมามี
ดอกไม้นะ
หวงทาง
เย็ด
อยากถ่ายรูปไหม
กดหยุดว่ะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปอะไรครับถ่ายรูปเอาถ่ายไอ้กับปลาเจียมเลย ของไอ้บ่มีกล่องดี ครับผม
เฮ้ยดอกไม่ใช่ปะ ก็ไม่ไอ้นนท์ก็ไปทอด ไม่ใช่โทรศัพท์มึงอ่ะวะ ก็โทรศัพท์ของมา ถามตรง
ฮัลโหลเป็นมือกล้องให้บ่เนี่ย
งาน
โลมือสั่นเด้
ไม่หยัง นี่สิไปใส่ก่อนเนี่ย
อ๋อคือบ่ถ่ายอยู่นี่ก่อน
เดินต่อ นะ
เรื่องของอะไรใช่ปะจากเตาบาทไหม
เพื่อตัวที่นี่เห็นมาเนี่ย
อะไรเอาเรื่องมาเนี่ย
ไปน้ำกันหรือสิอยู่นี่
บอก
จะอยู่นี่หรือสิไปน้ำกัน
ไอ้ไม่ใช่
ย่างหาเราเนาะไปอยู่ตรงไหนต่อ
โอ้เดี๋ยว เอา ถาฝากให้เพื่อนเด้อ ฮะ
ไปครับไปใส่ต่อคำเฟิร์ดเนาะ
หาสาวครับ
หาสาว
ไอพี่นี่บ่ให้เพิ่นบ่ไอพี่
บ่อยากให้ซื่อๆนี่ ใครว่าเสียเงินให้อยู่ดิ
บ่มีเงิน
ฮะ
ไอ้บ่มีเงิน
เคยมีอยู่ แต่ว่า
เจ็ด
7 8อันไหน 8อัน
นะ แค่อัน
เดี๋ยวแปดคน
แปดคนเหรอ
เอาแจกของคนบ่นบ่มี11อัน
ไอ้ให้มาคิวนำ
บ่
ไปทางไหนต่อไอ้บ่ค่อยอันนี้ไปเลยได้นี่
อ๋อ แล้วจะให้เนาะ
ย่างก่อนจ้ะ
ให้ไปเลย
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์มื้ออื่นก็คงเป็นวันจันทร์คิดฮอดเสมอคิดฮอดเสมอในเวลาที่เรายังมีกัน ยังหาเลาะพ่อผู้สาวงามๆกว่าให้เขาเจ้า แม่นบ่
มันจะบอกงามๆเลย
แม่น
เอาไปมาแม่งอย่าถามบุญ
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์มื้ออื่นก็คงเป็นวัน นั่งนี่ก่อนบ่ นั่งนี่ก่อนบ่
ถ้าเห็นผู้งาม
ไปหาอีไม้กันบ่
ไอ้ว่าตัวอยู่เนี่ยหนาวนี่ดิตัวซื่อๆซะ
หาน้องเจ้าของกันนะครับหาน้องเจ้าของกันนะครับ เป็นตะโควิดแพร่ระบาดดีชิบหายเลยว่ะเฮีย หาอีไม้หน่อยช่วยกันกันนะ
เห็นนี่ไม้บ่ โอ้
เป็นวันจันทร์เช่นนอนสมัยขึ้น เอ้า กูว่าหนองแค ไม่หนองแคป่าวะ ไม่หนองแคป่าวะ มาหน่อยไม่ใช่วะ มาหน่อยไม่ใช่ กูโคตรอยากให้น้องแคเลยเมื่อกี้โอ้ยเหี้ยวิ่งโคตรอยากให้น้องแคเลย อันเดีย แบ่งซาเต็มคอนอยู่หัน อาชีพ ก็คงเป็นวันจันทร์ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมันแล้ว มีแต่
อ้ายเดี๋ยวให้บ่
เดี๋ยวจ้ะ ตอนนี้ครับตอนนี้ก็ เยอะแยะมากจักไผเป็นไผตอนนี้ โควิดคันมีโควิดคือจิตเรียบร้อยบ่นี่เนาะ ไม่รู้เนาะ
แม่ครับ
ไปเสร็จสิ้นภารกิจแล้วมายูโร เสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็กลับบ้านแล้วเนาะวันนี้ นี่มัน ขอแสดงความดีใจกับทุกคนที่จบด้วยนะครับ ส่วนผม5 ปีที่แล้วครับผม จากโรงเรียนนี้ครับโอ้แบบอะไรทั้งเถ่า5 ปี16 ปีแล้วไปยูโรปิดคลิปกันนะครับนะ ยามมาเลยครับ ปิดคลิปกันนะครับนะ กูห่อนแดดแล้วเด้
หน้าโรงเรียนบ่
ปิดนี่ละย่างไปน้ำทางนะ ปิดคลิปกันนะ ปิดคลิป
บอก
โอ้ ครับผมคลิปการปัจฉิมโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยนะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ส่องเสือบ้าลุ่มน้ำหนองแก้งนะครับผม
그러니까 슬슬 let me come into your Give love, give love. 매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니. Give love.